หาการก่อการร้ายนะครับก็ยังทำให้ผู้คนยังวิตกอยู่เพราะว่าเบลเยียมก็ตัดสินใจนะครับที่จะปิดเมืองหลวงต่อเป็นวันที่3ครับเพื่อที่จะคุมเข้มความปลอดภัยขั้นสูงสุดหลังจากที่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกโจมตีในลักษณะเดียวกันกับการก่อการร้ายในกรุงปารีสของฝรั่งเศสครับ การปิดเมืองหลวงของเบลเยียม ย่างเข้าสู่วันที่3ครับตำรวจและทหารก็ยังคงลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยทั่วกรุงบรัสเซลส์อย่างเข้มงวดสถานที่สาธารณะส่วนใหญ่ก็อยู่ในสภาพร้างผู้คนเนื่องจากว่าชาวเมืองต่างปฏิบัติตามคำเตือนของทางการว่าให้หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมฝูงชนโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต้องปิดการเรียนการสอนต่อไป เช่นเดียวกับที่รถไฟใต้ดินนะครับที่ยังคงหยุดให้บริการด้วยเช่นกัน นายชามิเชลนายกรัฐมนตรีของเบลเยียมก็เปิดเผยว่า รัฐบาลได้มีการตัดสินใจนะครับขยายเวลาคุมเข้มความปลอดภัยขั้นสูงสุดในเมืองหลวงหลังจากที่ยังคงมีความเป็นไปได้สูงที่จะมีกลุ่มก่อการร้ายก่อเหตุโจมตีในลักษณะเดียวกันกับในกรุงปารีสโดยผู้ก่อเหตุอาจมีด้วยกันหลายคนและก็แต่ละคนอาจจะก่อเหตุโจมตีหลายครั้งในเวลาเดียวกันและก็ในหลายสถานที่ด้วยนะครับ
อีกด้านหนึ่งค่ะนายชองชองบงรัฐมนตรีมหาดไทยของเบลเยียมก็เปิดเผยนะคะว่า อันตรายของเบลเยียมนั้นไม่ได้อยู่ที่นายซาลาอับเดลสลามผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุก่อการร้ายในกรุงปารีสเมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีเบาะแสว่าได้หลบหนีจากฝรั่งเศสเข้ามากบดานในเบลเยียมเพียงคนเดียวแต่อาจจะหมายถึงผู้วางแผนก่อเหตุโจมตีในอีกหลายคนด้วยกันค่ะ